มาครับเพื่อนๆและนี่ผมก็จะมาบอกจุดนั่งรอเวลาออกนะครับ แบบเอาชัวร์นะในกรณีเนี่ยไม่มี safe นะครับ เวลาได้ของแดงเนี่ยควรจะนั่งตรงไหนออกตรงไหนนะครับ ก็มาเปิด safe ตรงนี้นะฮะ หลังจากเปิด safe แล้วเนี่ยถ้าเราได้ของแดงแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกจุดที่ไปนั่งรอเวลาออกนะครับเอาชัวร์นะสำหรับคนที่ไม่มี safe นะครับ ผมไม่มีพอดีผมก็เลย อาศัยจังหวะนี้ทำคลิปนะฮะ แม่ก่อน เปิดเกมเข้ามาเนี่ยเพื่อนแม่งก็นะ จะแย่ง safe ให้ได้นะแต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้นะ น่าสมน้ำหน้ามันจริงๆนะฮะ นี่ครับห้องสัมภาษณ์ครับผมนะฮะ หรือเรียกว่าห้องบาสก็ได้นะผมเรียกว่าห้องบาสนะ ก็มามุมนี้ครับ ขึ้นตรงนี้นะฮะ หลังส้มนะ หลังจากนั้นเนี่ยก็หันไปทางนี้นะแล้วก็นั่งเฉยๆนะครับห้ามขยับแม้แต่นิดเดียวนะฮะเพราะว่า ศัตรูนะจะรู้ได้นะครับ เป็นหนูท่อต้องนิ่งนะหลังจากนั้นเนี่ย พอได้เวลาแล้วเนี่ยไม่เกินสิบนาทีเนี่ยผมก็วิ่งมาฟาร์มของนะฮะ เพื่อให้มันได้มูลค่ามากกว่าเดิมนะครับเผื่อได้ของทอง นะฮะเพิ่มนะฮะจะได้มีมูลค่าที่ออกเยอะๆหน่อยนะครับ ก็เอาชัวร์นะเพื่อนๆ ออกท้ายๆเนี่ยถามว่ามีหนูไม่มีนะครับแต่ก็ต้องฟังเสียงดีๆนะฮะ ก็ไม่ผิดคาดครับได้ของทองนะฮะโอ้โห แม้จะหนักแต่ไม่เป็นไรนะฮะเพิ่มมูลค่าก็วิ่งมาเรื่อยๆครับมาดูคงดูของนะฮะฟาร์มไปเรื่อยนะฮะให้มันได้มูลค่านะครับ เทคนิคแบบนี้นะครับต้องเล่นกับเวลานะครับผมพูดทุกครั้งนะหนึ่งร้อยเมตรเท่ากับหนึ่งนาทีของเรานะครับพยายามเตรียมอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นยาน้ำเนี่ยต้องให้เพียงพอนะครับสำหรับหนูท่อรอเก็บซากนะครับ อ่าหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทิ้งแบตนะฮะแล้วขอจังหวะเนี้ยแหม มันอดใจไม่ไหวนะฮะขอไปดูของข้างบนหน่อยนะครับเผื่อ safe ยังไม่ถูกเปิดอะไรแบบเนี้ยฮะ ก็ถ้า safe เปิดไปแล้วไม่เป็นไรครับฟาร์มของที่เหลืออย่างน้อยก็อาจจะได้อะไรกลับมาบ้างนะครับ ผมก็เล่นกับเวลาน่าดูนะเพื่อนๆลองดู มุมซ้ายนะฮะว่าผมเล่นกับเวลาโหดขนาดไหนนะผมคำนวณมาดีแล้วนะ ประเมินไว้หมดแล้วนะครับ ก็ฟาร์มนั่นฟาร์มนี่นะฮะโอ้โหได้ของทองอีกแล้วนะครับดึงปืน bot กลับมาขายได้นะฟอร์นะ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ลงนะครับเพราะมันเหลือสองนาทีแล้วนะ ก็ฟาร์มข้างล่างได้กุญแจอีกแล้วนะครับโอ้โห เป็นไง skill ของผมสูตรของผมเอาไปใช้ได้นะครับ ทำแบบผมเนี่ยไม่จนแน่นอนนะครับแล้วก็ของแดงเนี่ยไม่ตกด้วยนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ อยากรู้จุดดักจุดไหนย้อนดูคลิปของผมได้นะครับ